ครับ สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตัวนี้จะเป็น หัวหัวเกี่ยวข้าวนะครับ หัวเกี่ยวข้าวติดรถไถนะครับ เป็นมือสองนะครับ ของมีถาวรเกษตรยนต์นะครับ อำเภอสว่าง ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ยี่ห้อ เอ็ม ที ที อาร์ เอ็ม ที อาร์ นะครับ อันนี้ราคามือสองนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ตัดข้าวนะครับ ตอนนี้ข้าวยังไม่มีให้ตัดนะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ต่อจากเพลาปั่น พี ที โอ ด้านหลังนะครับ ส่งกำลัง หรือใครจะใช้เครื่อง Honda ติดก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ามีรถไถแล้วก็ ต่อแบบนี้เลยนะครับ สบายนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมใช้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ อ่า ราคาไม่รวมติดตั้งนะครับ ตอนนี้มารับเองได้นะครับ มารับสินค้าเองได้ สนใจมาดูได้นะครับ อุปกรณ์ หัวตัดหญ้านะครับ ใช่หัวตัดเกี่ยวข้าว อ่า ตัวนี้จะเป็นกอง เรียงรายด้านข้างนะครับ ออกข้างหนึ่ง เจ้าของเพิ่งซื้อมาไม่นานนะครับ ใช้งานประมาณปี ปี ครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ